สวัสดีครับช่อง tongpaitongma นะฮะตอนนี้เข้าสู่ EP 2นะฮะครับผม นะฮะ ตอนนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็จะมานำเสนอนะฮะ วัดห้วยจระเข้ นะอยู่อำเภอเมืองนะฮะจังหวัดนครปฐมนะครับผม นะฮะ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเนี่ยเราก็เดินเข้าไปวิหารนะฮะกราบไหว้ขอพร นะฮะ วัดห้วยจระเข้นะฮะครับผม วัดนี้ก็มีประวัตินะเกจิอาจารย์ดังนะฮะคือหลวงปู่นาคนะฮะ ที่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสในสมัยพ.ศ. 2453นะฮะครับผม เดี๋ยววันนี้ ช่อง tongpaitongma นะฮะมาถึงในเมืองนะฮะก็มากราบไหว้หลวงพ่อนะฮะ หลวงปู่นาคนะฮะครับผมนะฮะที่เป็นเจ้าอาวาสในพ.ศ. 2453เป็นเกจิอาจารย์ดังนะฮะ ในจังหวัดนครปฐมนะฮะครับ เมื่อกี้นี่นะฮะที่ อยู่องค์ประธานนะก็คือหลวงปู่นาคนะฮะครับผม นะฮะ คือหลังจากพระครูปาน จินทิศ บริหารพ.ศ. 2453นะฮะ หลวงปู่นาคได้เลื่อนยศเป็นพระครูปัจฉิมพัฒบริหารในพ.ศ. 2453นะฮะครับผม ได้เลื่อนยศนะฮะเป็นเจ้าวาดเสร็จแล้วได้เลื่อนยศนะฮะหลังจากนั้นหลวงปู่นาคก็เปลี่ยนเป็นชื่อวัดนาคโชติการามนะฮะครับ แต่ส่วนใหญ่ประชาชนก็เรียกว่าวัดห้วยจระเข้นะฮะครับผมหลังจากนั้นเราก็กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็มาเดินนะฮะ ไหว้ขอพรศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะสาธุสาธุก็อยู่ตรงข้างๆวิหารนะฮะอยู่ตรงข้างวิหารนะฮะครับ คือจริงๆแล้วหลวงปู่นาคเนี่ยโชติโกนะฮะเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา นะชื่อเสียงโด่งดังในการสร้างพระปิดตานะฮะครับผม วัตถุมงคลนะฮะวัดปิดตานะฮะครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่โบสถ์นะฮะครับผม จะกราบไหว้ขอพรพระประธานที่โบสถ์นะฮะแต่เผอิญวันนั้นเนี่ย โชคไม่ดีอย่างคือเขาปิดโบสถ์ไปฮะเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปกราบไหว้ขอพรพระประธานในโบสถ์นะฮะโบสถ์นี้ ทางช่อง tongpaitongma ได้ออกช็อตนะฮะคนดูก็หลายพันคนนะฮะโบสถ์นี้นะฮะ โบสถ์นี้ก็ได้บูรณะใหม่นะฮะครับผม เพื่อบูรณะใหม่ฮะสดๆเลยนะฮะครับผม ของวัดห้วยจระเข้นะฮะวันนั้นเราไปเนี่ยก็มีช่างเข้าไป ทำอะไรในวิหารในโบสถ์อะไรเงี้ยฮะครับผม แต่ทางช่างเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปนะเพราะว่าเขากำลังทำงานอยู่ เราก็ขี้เกียจรบกวนช่างนะฮะเราก็แผ่นภาพรอบๆโบสถ์ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผมครับ จริงๆหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ดังนะฮะ เกี่ยวกับ ทางวัตถุมงคลนะฮะ ที่ได้รับความนิยมนะฮะคือพระปิดตาเนื้อเมฆพัดของท่านนะฮะ เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ สร้างประมาณปีพ.ศ. 2432 ถึง 2435 นะฮะ คือจริงๆแล้วพระปิดตาของหลวงปู่นาคเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่5พิมพ์นะฮะ พิมพ์ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยคือพิมพ์ท้องแฟบ พิมพ์ที่2ก็พิมพ์ท้องป่องนะฮะแล้วพิมพ์ที่3ก็หูกระต่ายนะฮะ ที่ระดับเซียนพระเขานิยมกันนะฮะครับผมนะฮะของหลวงปู่นาคนะฮะ คือมาเทียบดูแล้วเนี่ยหลวงปู่นาคเนี่ยกับหลวงปู่บุญนะฮะก็อยู่ในคราวรุ่นเดียวกันนะฮะหลวงปู่บุญนี่ก็เป็น วัดกลางบางแก้วนะฮะอยู่ในเขตนครปฐมเช่นเดียวกันนะฮะครับผม ครับ คือหลวงปู่นาคเนี่ยเกิด ประมาณปีพ.ศ. 2358 นะฮะ อุปสมบทเนี่ยฮะก็วัดพระปฐมเจดีย์นะฮะ ท่านได้มรณภาพพ.ศ. 2452 นะฮะ รวมสิริอายุได้ 94 ปีนะฮะครับผม หลังจากนั้นเราแผนภาพไปที่โบสถ์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็หลังโบสถ์เนี่ยนะฮะ ก็เป็นสุสานนะฮะสุสานนะฮะ แต่ผมก็เคยเจอนะว่าไม่เคยเจอเหมือนกันนะว่าสุสานโอ้สวยงามจริงๆเลยฮะแล้วก็ออกช็อตนะตัวนี้ออกช็อตนะฮะสุสานของผู้ที่ได้ เสียชีวิตแล้วนะฮะครับผม ครับครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพรวมนะฮะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็เดินทางไปที่เมืองต่อนะฮะ ไปองค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับเราไปกราบไหว้ขอพรพระองค์องค์ปฐมเจดีย์นะฮะอยู่ในเมืองนะฮะครับผม จริงๆแล้ววัดห้วยจระเข้นี่ก็อยู่ในเมืองเหมือนกันนะฮะห่างจาก พระปฐมเจดีย์นี่ผมว่าไม่น่าเกิน3 โลนะฮะครับผม นะฮะเห็นสุสานสวยฮะนะฮะก็เลยแผนภาพ นิดนึงนะฮะครับผมเขาก็ทาสีใหม่กันหมดเลยนะครับครับ นะฮะก็วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะฮะครับผม เขาก็ต้องมาบูรณะนะผมก็เห็นก็มีช่างหลายคนเหมือนกันมาบูรณะเรื่องทรงเรื่องสีอะไรพวกนี้นะฮะทั้งโบสถ์ นะฮะครับครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสุสานนะฮะสุสานผู้เสียชีวิตนะฮะครับผมครับครับ ก็ถือว่าหลวงปู่นาคนี่เป็น ทางจังหวัดนครปฐมนะฮะครับ ย่านใกล้ๆแถววัดเนี่ยเขาก็ มีความเลื่อมใสและศรัทธาในตัว ท่านหลวงปู่นาคมากนะฮะครับผมครับผม นะฮะเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ จะบนเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะ แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ไปบนกับหลวงปู่นาคนะฮะครับผมได้นะฮะครับผม ครับครับ แล้วก็ ถือว่าท่านก็เป็นเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนะฮะในเขตจังหวัดนครปฐมนะฮะ ที่ชื่อเสียงโด่งดังเรื่องลือมากนะฮะครับผม นะฮะ ครับครับในเรื่องพระปิดตานะฮะเป็นวัตถุมงคลนะฮะครับผม นะฮะ ก็แก ก็ท่านหลวงปู่นาคเนี่ยก็ได้ นะฮะได้ทำเกี่ยวกับพระปิดตาเนี่ยตั้งแต่ ประมาณปีพ.ศ. 2432 ถึง 2435 นะฮะอยู่ประมาณเนี้ยฮะ ครับพระปิดตา หลวงปู่นาคนะฮะ เขาทำอยู่ประมาณ5พิมพ์นะพิมพ์ที่คนนิยมมากที่สุดนะคือพิมพ์ท้องแฟบ และพิมพ์ท้องป่อง และพิมพ์หูกระต่ายฮะครับผม โอเค ตอนนี้ช่อง tongpaitongma เราก็มาถึง นะฮะของวัดปฐมเจดีย์ วรมหาวิหารนะฮะครับผม สถานที่ตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะครับผม ตอนนี้เราก็ แผนภาพนะฮะครับผม พระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดก็คือ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะครับผมครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะครับผม อยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะครับผม นะฮะก็พระประธานก็มีองค์หนึ่งเป็นพระศิลาขาวนะฮะครับครับ นะตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปนะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ ในวิหารนะฮะในวิหารก่อนนะฮะครับผมก็มีพระสังฆจายนะฮะครับผม ครับ อันนี้เราก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน องค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะครับผม คือวัดนี้จริงๆสังกัดมหานิกายนะฮะครับผมนะฮะวัดนี้นะฮะครับผมครับ คือวัด พระปฐมเจดีย์เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ ซึ่งสร้างครอบเจดีย์ถึง2องค์ได้แก่เจดีย์นะฮะทรงสถูป สาจีตามแบบอินเดียนะฮะ ยุคพระเจ้าอโศกมหาราชนะฮะและเจดีย์ทรงครอบโบราณนะฮะเป็นแบบทรงครอบโบราณนะฮะตรงนี้ก็เป็นพระร่วงนะโรจนฤทธิ์นะฮะเราก็กราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับผม สาธุสาธุนะฮะพระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะครับผม เราก็เดินแผ่นภาพเข้าไปนะฮะแล้วก็ เดินไปกราบไหว้ขอพรนะองค์จำลองนะฮะครับผมครับ องค์จำลองนะฮะครับผมเมื่อกี้องค์จริงนะฮะตรงนี้องค์จำลองนะฮะแล้วกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับผมสาธุสาธุนะฮะ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะครับผมครับ เพราะจริงๆใครมาที่ วัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนะพระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะครับผม ครับครับ ก็ส่วนใหญ่คนก็กราบไหว้ขอพรแล้วก็บนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานอะไรพวกนี้นะฮะครับผมครับ แล้วแต่สะดวกนะฮะใครที่จะบนอะไรนะฮะครับผมครับ ตอนนี้เราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะทั่วไปนะฮะครับผมครับ ครับ ตอนนี้ที่ช่อง tongpaitongma นะฮะได้มา พระปฐมเจดีย์เนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่าฝนฟ้าก็ไม่ค่อยดีฮะครับผมหลังจากถ่ายทำเสร็จปุ๊บนี่ฝนตกหนักเลยฮะครับผมเราก็เดินทางกลับนะฮะครับเดินทางกลับนะฮะครับ ครับ เราก็เดินต่อนะฮะเดินต่อนะฮะครับผมแล้วก็แผนภาพรอบๆองค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับผมครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่รอบๆองค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับผมครับครับ แล้วก็แผนภาพนะฮะครับผม แล้วก็แผนภาพไปรอบๆนะฮะเพราะว่าองค์ปฐมเจดีย์เขาจะใหญ่นะฮะใหญ่ แล้วเป็นรูปวงกลมนะฮะเราก็ แต่ละช่องแต่ละช่องก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะครับผม แล้วก็กราบไหว้ขอพรนะฮะโอเค ตรงนี้เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะปัจจุบันนี้เป็นเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัยนะฮะครับผม สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเจดีย์เนี่ยมันมี2องค์นะองค์เล็กๆนะฮะแล้วทีนี้เผอิญสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะเขาก็ทรง สร้างขึ้นมาใหม่นะ องค์เจดีย์เนี่ยแล้วก็ครอบไปองค์เล็กอีกทีนะฮะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะฮะเราก็ จะเดินไปที่โบสถ์นะฮะ กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระประธานพรพันปีนะฮะ ในพระอุโบสถนะฮะครับผมครับผมตอนนี้เราอยู่ด้านนอกฮะเราก็แผนภาพให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะ องค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับผมโหฟ้ามามืดเลยฮะครับผมครับ ทางผมเองก็ถ่ายทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็โหฝนตกแบบ วิ่งไปถึงรถนี่ตกหนักเลยครับผมครับครับแล้วก็แผนภาพต่อนะฮะครับครับ นะฮะครับองค์ปฐมเจดีย์นะฮะครับผมครับ แต่ใหญ่มากนะเดินผมก็เดินรอบเลยนะเดินรอบว่ามีอะไรบ้างเนี่ยสังเกตสังกามีอะไรบ้างนะครับครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฮะเราจะเข้าไปที่โบสถ์นะฮะที่โบสถ์นะฮะครับผม คลิปนี้นะฮะมันก็จะมี วัดห้วยจระเข้นะฮะกับ วัดพระปฐมเจดีย์นะฮะครับผม2วัดนะ EP 2นะฮะ เที่ยววัดสวยนะฮะ จังหวัดนครปฐมนะฮะครับไงก็ฝากเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ด้วยนะฮะครับผม EP 1เราก็ออกไปแล้วนะฮะครับผม EP 1นะฮะ EP 1ของเป็น วัดไร่ขิงนะฮะจังหวัดนครปฐมอำเภอสัมพารจังหวัดนครปฐมนะฮะครับผม ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปชั้น2นะแผนภาพจากด้านบนลงมาด้านล่างนะฮะครับผม ครับครับ แผนภาพสวยๆนะฮะเพราะว่าเดินรอบเจดีย์เลยมันก็นานนะครับผมครับครับ ขอฟ้ามืดเลยเนี่ยมาแล้วกำลังฝนตั้งเขาแล้วฮะครับผมครับ แต่ก็ดีนะโชคดีนะเราถ่ายทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ หลังจากนั้นฝนก็ตกหนักเลยครับผมครับ เราไปแล้วมันก็มีคนน้อยนะช่วงบ่ายๆแล้วประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็เป็นวันหยุด นะฮะครับผมก่อนมาวัดนี้เราก็ไปวัดห้วยจระเข้นะฮะครับผม ครับผม นะฮะหลังจากที่เราไป วัดพะเนียงแตกด้วยนะฮะแล้วก็ วันนั้นเป็นวันหยุดเราก็เข้าไปหลายวัดเหมือนกันนะ 3-4 วัดนะฮะครับผม นะฮะ ไปวัดพะเนียงแตก แล้วก็มาห้วยจระเข้ แล้วก็มาองค์ปฐมเจดีย์นะฮะแล้วเราก็เดินทางกลับนะฮะครับผม ตรงนี้ฮะเป็นหลวงพ่อ ประธานพรนะ100 ปีนะในพระอุโบสถนะฮะครับผมครับ สาธุสาธุนะฮะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในวิหารโบสถ์พระประธานนะฮะครับผมครับผม นะฮะ คือหลวงพ่อประธานพรนะฮะพันปีนะฮะ ในพระอุโบสถนะฮะครับผมครับครับ ห้อยพระบาทนะฮะประทับนั่งห้อยพระบาทนะฮะครับสาธุสาธุด้วยนะฮะครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะช่อง tongpaitongma นะฮะเราก็ได้ถ่ายทำอะไร กับคลิปนี้ EP 2 เที่ยววัดสวยจังหวัดนครปฐมเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเดินทางกลับนะฮะยังไงก็ฝาก ให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ ดูคลิป EP 2 ด้วยนะฮะมีวัดห้วยจระเข้ก็กับพระ องค์ปฐมเจดีย์ฮะ นะฮะครับผม ยังไงผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วฮะวันนี้เป็นวันหยุดเราก็เดินทางไปถ่ายทำตั้งแต่เช้าฮะประมาณ4วัด5วัดในเขตจังหวัดนครปฐมนะฮะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะได้ชมคลิปนี้ด้วยนะฮะเป็น EP 2 นะฮะวัดสวยจังหวัดนครปฐมนะฮะครับผม โอเค ยังไงก็ช่อง tongpaitongma ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะฮะโอเคสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ